เอาพี่น้องว่ามันหยังอยู่ในถังนี่ เปิดแล้วเปิดแล้วทายลองมึงดูแอนแอนแอน <laughs> เปิดแล้วพี่น้องมึงดู ปลาแดกปลาร้าเฮ็ดเอง ได้สองปีแล้ว ตัวแดงจึ้งคืงอยู่ ใจเราเฮ็ด อ่ะสนมกสนใจมาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ ปลาร้าแซ่บ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดเองเฮ็ดกินเอง ดูพี่น้อง นี่ตัวตัวใหญ่ๆงามๆ ปลาแดกสองปีที่พี่น้อง เฮ็ดไว้ใส่กิน ผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวก็มาเบิ่งเอาเด้อ <laughs> ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ยายสั่นเราเฮ็ด ได้สองปีแล้ว อ่ะ บ่มีหยังหลายพาพี่พาน้องมา ส้มปลาแดกปลาร้า อ่ะปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ยายสั่นเราเฮ็ด ได้สองปีแล้วเขาก็สิเปิดนี่แหละพี่น้อง อ่ะคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายขอฝากขอฟัง น้ำพี่น้ำน้องมา ส้ม ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวยายสั่น <laughs> อ่ะบ่มีหยังหลายขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ